สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studio กับคลิปเปิดกาชากันนะครับ โอ้โห เสียงหล่อจริงเลยอ่ะ <coughs> โอเค เอาดีๆแล้ว ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studio กับช่วงเปิดกาชากันนะครับ อันนี้อาจจะมาเปิดกาชาเร็วนิดนึงเพราะว่าผมอยากได้ตัวละครอย่าง Yanfei มากๆเลยนะครับ
こういった事例もあるのか。
ก็มีคนในคอมเมนต์บอกว่าอ่านว่า
かくもよう
Yanfei นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมหลุดปากหลุดไปว่าเป็น
記事にあふれるかな。
Yanfei ก็ต้องขออนุญาตขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีมันติดปากเนาะแต่จะพยายามพูดคำว่า Yanfei ให้ได้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าผมเบื่อการเปิดกาชาเฉยๆแล้วคือคลิปที่แล้วมันก็เปิดกาชาคลิปนี้มันก็เปิดกาชาครับเพราะงั้นผมจะมี Mini Review ในช่วงต้นของคลิปก่อนครับเรามาดูกันว่า Yanfei มีความสามารถอะไรทำไมผมถึงอยากได้ตัวนางให้ถึง C6 ไวๆกันนะครับผมส่วนใครที่อยากมาดูแค่การเปิดกาชาก็สามารถไปกดที่ time stamp ด้านล่างได้เลยนะครับแต่ผมจะทำไว้ให้นะครับผม
法と人の情は時に衝突し、
โอเคก็อย่างที่เพื่อนๆน่าจะรู้นะครับว่า Yanfei เป็นตัวละครสื่อเวทนะครับผมธาตุไฟ
それぞれの意図を天秤にかけるのは
ที่มีความสามารถในการโจมตีที่ค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากๆ ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครอย่างคลีนะครับผม แต่ถ้าว่าการทำ damage มันก็ทำได้แต่มันจะไม่ได้แรงมหาศาลเหมือนตัวละครคลีนะครับผม แล้วก็การเล่นของ Yanfei ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆนะครับผมแค่เราโจมตีเงี้ยไปปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเราเก็บให้ได้3ซิลนะครับผมแล้วเราก็ทำการกดค้างเพื่อที่จะใช้ตาประทับใหญ่ๆนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะระเบิดลงมาซึ่งค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆแล้วก็การโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับผม อย่างเงี้ย1 2 3 3ปุ๊บกดค้างเลยประมาณนี้นะครับ1 2 3กดค้างซึ่ง คือหลายๆคนเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเล่นง่ายนะครับผมซึ่งผมก็เห็นด้วยว่ามันเล่นง่ายจริงๆแล้วก็มีความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงกว่าคลีนิดนึงด้วยนะครับที่ระยะโจมตีจะไม่ได้ไกลมากเหมือนตัว Yanfei นะครับจะอยู่ที่ระยะใกล้ไปทางกายไปทางกลาง <laughs> ขอลิ้นพันแล้วก็ของคีเนี่ยบางทีเวลาเราปาระเบิดไปมันจะข้ามหัวด้วยนะครับบางทีนะถ้าเกิดศัตรูมันกระโดดหรือว่ามันซิกแซกเนี่ยคือบางทีคีจะตีไม่โดนเลยนะครับผม แต่ข้อดีของคีคือเวลาเราชาร์จโจมตีเนี่ยมันจะไม่เสียไกลพลังงานนะครับผมแต่ของ Yanfei เนี่ยจะเสียพลังงานอยู่นิดนึงนะครับผม ก็เราต้องเก็บซิลให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้ลดการใช้พลังงานแต่มันก็ยังไม่ใช้แบบฟรีเนาะ โอเคเรามาดูที่กลุ่มดาวกันนะครับผมกลุ่มดาวนี่เขาบอกเลยว่ากลุ่มดาวที่6นี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่ามันทำให้ Yanfei มันเก่งขึ้นไปอีกระดับเลยนะครับผมเพราะว่าความเก่งของ Yanfei เนี่ยอยู่ที่การสะสมพวกตานะครับผมยิ่งตาเยอะก็ยิ่งชาร์จโจมตีแรงได้รับในส่วนของ C1 เยอะขึ้นนะครับผมก็ลดพลังกายในการชาร์จโจมตีไปถึง 40% นะครับผมแล้วก็จะได้โบนัสความเสียหายธาตุไฟเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม อันนี้ครับเห็นไหมคืออันนี้ถ้าเกิดเราสะสมตาเนี่ย ถ้าเกิดยังไม่ปลด C6 ก็จะมีแค่ 3 ตานะครับผมก็จะได้แค่ 15% ถ้าเกิดเราปลด C6 เนี่ยมันจะมี 4 ตาเราก็จะได้โบนัสความเสียหายไฟเพิ่มขึ้นอีก 5% จนกลายเป็น 20% ครับมันก็จะเพิ่ม damage แล้วก็ในส่วนของการชาร์จโจมตีเห็นไหมครับที่มันมี 221 เนี่ยคือการสะสม 4 ตาครับมันก็จะแรงขึ้นจาก 3 ตาที่อยู่ที่ประมาณ 198 นะครับผม คือเป็นตัวละครที่ผมอยากได้ C6 มากๆ เพราะว่ามันเก่งขึ้นจริงๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอวยด้วยนะครับผมชอบมากเล่นสนุกเล่นง่าย แล้วก็สวยน่ารักนะครับผมถูกใจหลายคนแน่นอน เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็แนวทางการเล่นของ Yanfei ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมก็คือเป็นตัวละครสาย DPS นะครับที่เน้นไปที่อัตราคิดนิดนึงครับเพราะว่าจะมีกลุ่มดาวอันนึงไม่ใช่กลุ่มดาวสิต้องเรียกว่าพรสวรรค์อันนึงนะครับที่ถ้าเกิดเราชาร์จโจมตีแล้วติด cri มันจะระเบิด damage ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเป็นการเสริม damage ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเพราะงั้นตัวละคร Yanfei ต้องมีอัตรา cri สูงๆนะครับผมซึ่งผมแนะนำว่าให้มีสักประมาณ 20% ก็ไม่ใช่ 20% 60% ก็โอเคแล้วนะครับผมช่วงนี้เบลอๆหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองตีอีกตัวหนึ่งลูก ไป เรียบร้อยตกไม่ตายก็เก็บต่อครับ วันนี้ครับผม แต่ว่า Yanfei ยังก็มีข้อเสียครับคือถ้าเกิดเราเก็บตาประทับอย่างเงี้ยใช่ไหมมี1อันเนี่ยถ้าเกิดผมเปลี่ยนตัวปุ๊บ ผมเปลี่ยนเป็นจงหลีผมกลับมาที่ Yanfei ตาคือหายเลยนะเพราะงั้นใครที่จะเล่นสาย combo ธาตุอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวปุ๊บต่อให้เราจะมีสัก3ตา4ตา C6 อะไรน่ะพอเวลาเราเปลี่ยนกลับมามันก็จะหายทันทีเลยนะครับเพราะงั้น เราอาจจะต้องมีตัวละครที่สามารถ ใส่ธาตุตอนที่ Yanfei กำลังโจมตีอย่างซิงชิวหรือไม่ก็โมนาได้นะครับผมเพื่อที่จะให้มันติดระเหยหรือตัวละครน้ำแข็งอย่างการอยู่ที่เปิด ulti ไว้นะครับจะได้ทำ damage ละลายได้นะครับนั่นเอง โอเค Mini Review ก็คงมีแค่นี้แหละเรามาเปิดกาชากันเลยดีกว่าครับนี่ก็ผ่านมา5นาทีแล้ว เปิดกาชาผมก็เตรียมงบไว้เหมือนเดิมครับอันนี้คือมี 30,000 คือมันเหลือจากครั้งที่แล้วนะครับผมก็จะเก็บไว้ให้ตัวอย่างยูล่าเลยนะครับผมก็ใช้แค่ 20,000 พอ อันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนว่าอันนี้จะเป็นการเปิดกาชาให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับตัวละคร Yanfei นะครับเพราะว่าผมคงไม่ทำคลิปแล้วล่ะคือผมอยากไปทำคลิปแนะนำการเล่นตัวละคร Yanfei นะครับผมก็ คิดว่าน่าทำวันพุธนะครับถ้าเกิดว่ามีซีอะไรก็ช่างมันอ่ะคือทำวันพุธแน่นอนนะครับผมก็รอติดตามชมกันได้เลย โอ้ยลิ้นพันบ่อยช่วงนี้คือเป็นร้อนในนะครับเมื่อคืนกัดลิ้นไปโหเลือดนี่แทบออกปากเมื่อวานเล่นเอเปกไปไงครับคือมันตื่นเต้นเลยเผลอไปกัดลิ้นเต็มแรงเลยนะครับ อ่ะผมมีอยู่ 22,000 แป๊บนึงนะผมขอ ไหนๆก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วผมขอ 25,000 เลยแล้วกัน 25,000 อ่ะฮะเอามาอีก 2,500 พอ โอเค 25,000 เลยนะครับ ไปดูประวัติกัน ประวัติผมเพิ่งได้ Yanfei ตอนเปิดนอกรอบไปนะครับผม เมื่อประมาณ วันพฤหัสน่าจะวันศุกร์นี่แหละ คือผมจะเติมซื้อแพ็กเกจไงครับมันเหลือประมาณ 1,600 ผมก็ไปลอง ไม่ใช่ 1,600 เลยประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับ ก็ไปลองเปิด 20 ครั้งก็ได้ Yanfei C2 มานะครับผม อันนี้ก็จะมาเปิดกันต่อ ที่หวังไว้เลยก็คือ Yanfei C4 นะครับ เพราะว่า C4 เนี่ย เวลา Yanfei ใช้ ulti เนี่ย มันจะมีโล่ไฟขึ้นมาด้วยนะครับทำให้เวลา การเล่นชาร์จโจมตีระหว่าง ulti เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ผมมีเม็ดฟรี1ลูกด้วย จากไอ้นี่นะ จาก Battle Pass นะครับผมได้ฟรี1ลูก โอเค เปิดกันเลยก็ขอให้ได้นะครับ <laughs> มา ไม่ต้องลุ้นอะไรละ ในใจก็อยากให้หลุดตัวละครทองตัวหนึ่งอะที่ไม่ใช่จงหลีมันครับ เพราะเวลาผมไปเปิดตู้ยูล่าเนี่ย ผมก็จะได้ตัวละครยูล่าเป็นตัวละครแรกแน่นอนนะครับ มาตอนนี้อะไรก็ไม่สนใจละ มา Yanfei โอ้โห โนเอล เปิดประเดิมด้วยโนเอล วันก่อนประเดิมด้วยเดียวน่า วันนี้ด้วยโนเอลครับ แต่วันนี้โนเอล day แน่นอน <laughs> โนเอล day แน่นอนครับ ผมมั่นใจ เค มา โอ้เดียวน่า บางทีมันก็แบบถ้าเกิดดวงมันไม่มา มันก็ไม่ได้เนาะ เราก็ต้องยอมรับในส่วนตรงนี้นะครับ คือถ้าใครเป็นสายงบน้อย เติมนิดเดียวอ่ะ คือแนะนำว่าเอาแค่ C0 ก็เล่นสนุกแล้วนะครับผม ยืนยันเลยว่าแค่ C0 ก็เล่นสนุกแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถโปรถึง C6 ได้ Yanfei มันจะเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่า C6 เนี่ยมันจะไป support C อื่นๆด้วย แล้วก็ไป support ในส่วนของพรสวรรค์ด้วยไง เลยทำให้เก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ ถึงอยากได้นี่แหละ แต่คือเป็นตัวละคร 4 ดาวไง เราไปเปิดตู้ตัวละคร 5 ดาวตัวอื่นมันก็ยังมีโอกาสได้นะครับผม ถึงจะไม่มี rate up ก็ตาม อย่างคลิปที่แล้วผมก็ได้โรซาเลียมานะครับผม ได้โนเอลมานะ เหมือนดวงไม่ค่อยมีเลยว่ะ ผมขอแค่ C3 C4 ผมก็พอใจละ ตอนเนี้ย คงไม่เอาละ เอาแค่ C4 ก็เต็มที่ละ มา เดี๋ยวลองเปิดทีละ1สัก10รอบดูดีกว่า เผื่อดวงมันจะอยู่ตรงนี้ เปิดทีละ10ดวงไม่มา เปิดทีละ1โอเค ได้มาแล้วครับ Yanfei C3 นะครับผม โอ้ C4 ครับ โอเค ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ โอ้ C4 แล้วครับ โอเค ได้ตามที่หวังแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าเราจะได้ C6 หรือเปล่า คือถ้าผมได้ C6 มานี่คือผมหยุดเลยนะ ไม่เปิดละ เปิดไปครับผม ทีละลูก 10 ลูก ผมขอนับด้วย อันนี้ครั้งที่1ครับผม อู้ได้สีทองเลย เอ้ย ไม่ใช่สีทอง สีม่วงเลย ครั้งที่1นะครับ ได้โนเอลมานะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2ครับผม ถ้าเป็นสีฟ้าผมขอข้ามเลยแล้วกัน โอเค ฟ้าครับผม ครั้งที่3ครับผม 3มาสีฟ้าข้าม ต่อไปครั้งที่4ครับผม ช่วงนี้ผมเป็นร้อนในนะถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดๆก็ขออภัยด้วยนะครับมันกัดลิ้นมันเจ็บมากเลย ครั้งที่5ครับผม ครั้งที่5แล้วยังฟ้าอยู่นะครับที่จริงมันได้โนเอลมาแล้วไงเพราะงั้นโอกาสที่มันจะฟ้าตลอดยังลูกที่10เนี่ยก็มีนะครับ โอเคครั้งที่6ครั้งที่6ครับผม ยังฟ้าอยู่นะ ครั้งที่7ครับ กลัวหลุดทองเลยไม่ใช่อะไรหรอก กลัวหลุดทองแล้วได้จงหลีมา ครั้งที่8ครับผม8ก็ยังฟ้าอยู่นะครับ9ครับผมอุ้ยจ็อกปี้เด้ง ครั้งที่9นะครับผมไม่ต้องนับละเอาไปครั้งที่10ละ โอเคครั้งสุดท้ายครั้งที่10นะครับมาได้อะไร อ๋อก็ฟ้าเลยผมบอกแล้วคือมันได้โนเอลมาตอนแรกแล้วไงเพราะงั้นโอกาสที่มันจะฟ้ายาวๆเนี่ยก็มีนะครับแต่ต่อไปผมจะได้ตัวสีม่วงเป็นตัวที่2นะเพราะว่ามันจะการันตีตัวสีม่วงแหละ เปิดทีละ10ต่อนะครับผม ตกคือแบบอย่าเพิ่งได้ทองเลยขอร้อง <laughs> อย่าเพิ่งได้ทองโอ้เดียวหน้าจบแล้วชีวิต <laughs> อย่าเพิ่งได้ทอง ตอนนี้ยังไม่พร้อมรับตัวละครสีทอง ได้ฟาร์เนียสแลนด์ด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่ อีกแค่2 C เองสู้ๆสู้ๆ ตรงใช้พลังของดวงข้า โอ้สีทองมาแล้ว มันเสียวอะคือถ้าเกิดโอ้โหโอเคได้ Yanfei มาโอเคพอใจอยู่คือถ้าเกิดมันหลุดเป็นตัวละครอื่นอะจะเป็นเคอร์ฉิงเป็นฉีฉีเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่จงหลีผมจะดีใจมาก เพราะว่าผมจะมีการันตีไปเปิดตู้ยูล่าแล้ว อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกป่ะนะถ้าผมอ่านตัวละครยูล่าอูล่าเนี่ยอะไรผิดก็พิมพ์กันได้นะครับ แต่พิมพ์ก็พิมพ์ให้มันรักษาน้ำใจกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไปพิมพ์อะไรที่มันแรงๆเนี่ยเดี๋ยวแอดมินผมจะไปแบนเอานะ <laughs> ต่อมาตัวละครสีทองโอ้แต่จงหลีจบแล้วจบแล้ว คือถ้ามันหลุดเลทอะโอ้โหผมจะดีใจมากแต่ไม่เป็นไรครับก็ โอเค <laughs> ก็โอเค ผมได้ Yanfei C เท่าไหร่วะ C5 แล้วนะครับผม มาครั้งนี้ขอให้จบขอให้จบจบไหม เดี๋ยวถ้าครั้งนี้ไม่ได้เดี๋ยวครั้งต่อไปผมลองกดข้ามดูนะแล้วก็ไปต่อที่อย่างละ10ไอ้อย่างละลูกไม่ได้อย่างละ10ได้ธนูมาแล้วคงไม่ได้ตัวละครแล้วล่ะมั้ง กดรัวๆรัวๆรัวๆโอเค C6 แล้ว โอเคก็ถือว่าเฮ้ยยังมีเพชรเหลืออยู่นะถึงมันจะเสียการันตีไปก็เถอะ ไม่ได้เสียการันตีเลยคือมันเสียไอ้ที่สะสมมาเพราะว่าผมได้จงหลีมานะ ก็โอเคมี 12,000 นะครับผมจะเก็บประมาณสัก 3,000 อ่ะตีเป็น 13,000 แล้วกันเก็บสัก 3,000 เนี่ยคือไป รีเลซิ่งประจำวันแล้วก็เก็บ 10,000 เนี่ยไว้เปิดตู้ยูล่านะครับผมแล้วก็จะมีอีก 10,000 ไปเปิดตู้ยูล่าเหมือนกันนะครับ โอ้ดีใจดีใจดีใจ แล้วทำไมผมเลือดต่ำจังเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมไม่ได้ตั้งไอ้นี่ไง ราชั่นไว้ กินหน่อย กินสิ เลือด โอเคถือว่าเจ็บตัวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้นะถ้าเป็นวันก่อนจะเจ็บตัวเยอะแต่วันนี้เจ็บตัวไม่เยอะ เปิดไปเยี่ยม เปิดอีกเยี่ยมโหเดี๋ยวมีก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองเปิดอันติให้ดูเลยก็แล้วกันนะจะดูว่ามันดีแค่ไหนนะครับC6 เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเย่เดี๋ยวขอย้ายที่นิดนึงตรงนี้มอนน่าจะหมดแล้วนะครับ โอเคมาลองมอนตรงนี้ดูก็แล้วกันก็เริ่มจาก4ซิลกันก่อนเลยปา skill ไปครับ เดี๋ยวผมจะมี4อันเลยเห็นไหมคือแบบโหเรียงกันสวยมากอะ เดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับผมลองชาร์จดู แวบก็ให้ คือผมไม่ได้เปลี่ยน artifact นะ <laughs> artifact ยังไม่ได้ใส่ แต่มันก็มีข้อเสียแล้วรู้สึกว่ามันต้องยิงธรรมดาเพื่อเก็บไอ้4อันเนี้ยนานขึ้นนะครับเราก็ต้องยิง1 2 3อย่างเงี้ยแล้วก็1อีกทีนึงแล้วก็ชาร์จตีนะครับ มานี้เนาะโอเคเรามาดู ulti กันนะครับผม ulti มันคือมันจะสร้างเกาะไฟด้วยจะเป็นยังไงดูกัน
炎の剣。
อ๋อนี่ไง มีเหมือนอะไรเหมือน ไอ้สามเหลี่ยมใหญ่ๆ2ด้านนะครับผม อันนี้เป็นเกาะของ Yanfei เนาะ ดูมันดูไฮเทคดีอ่ะมันไม่ดูแบบมีพลังมันดูไฮเทคดีอ่ะหายไปแล้ว ก็อยู่เท่ากับ ulti นะครับผม ulti มันอยู่15วิเกาะก็อยู่15วินะครับผม
さあ。
เนี่ยมันได้ทั้งชาร์จตีแรงขึ้นเสียพลังกายในการชาร์จตีน้อยลงแล้วก็ได้โบนัสความเสียหายไฟอีก 5% ครับซึ่งถือว่าดีมากๆเลยสำหรับ C6 เนาะ
トン。
ตัวนี้ด้วย เนี่ย1 2 3 4มันต้อง1มันต้อง1
トン。
2 3แล้วก็1แล้วก็ชาร์จนะครับคือมันจะเปลี่ยนรูปแบบ gameplay นิดนึงอ่ะ ซึ่งมันจะช้ากว่านั่นเองนะครับผมแต่มันจะแรงกว่า เนี่ย1 2 3แล้วก็ต้องตีอีก1แล้วก็ชาร์จโจมตีอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะได้ครบ4 stack นั่นเอง แต่ความแรงมันก็แรงนะตอนแรกผมตีไปประมาณ 3,000 กว่าๆเองนะครับนี่ขึ้นมา 4,000 แล้ว อันนี้คือผมไม่ได้ใส่ artifact อะไรเลยนะครับแค่ใส่เอามาเอาเซตโบนัสเฉยๆถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่แต่ก็ยังมี skill ช่วยนะครับ skill เนี่ย skill ช่วยได้เราก็ชาร์จได้เลยประมาณนี้นะครับผม1 2 3 1แล้วก็บึ้มประมาณนี้นะครับ ยังถือว่ายังเล่นง่ายอยู่แต่อาจจะมีเงื่อนไขเยอะขึ้นมานั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปเปิดกาชาตู้จงหลีเพื่อหา Yanfei ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้มาเจอกันใหม่ในตู้ตัวละครต่อไปเลยก็แล้วกันเป็นตู้ยูล่านะครับผมตู้นั้นผมอาจจะมาไลฟ์นะครับเพราะว่าผมต้องการตัวละคร 5 ดาวนั่นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ